ต้องขอชื่นชมพี่น้องคนเสื้อแดงทุกท่านครับ
แต่เป็นการจากไปเพื่อ ประชาธิปไตย
เชิญพี่น้องทุกท่านนะครับให้ร่วมกันแสดงพลัง
มีความรู้สึกว่า พี่น้องกับผมและพี่น้องกับทุกคนนั้นที่ มีความรู้สึกว่ามันเจ็บปวดหัวใจยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมยากลำบาก กินบนถนน ฉี่อยู่บนถนนมา2 เดือนร่วมกัน
ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา มันเป็นการเริ่มต้นของความยุติธรรมซึ่งบัดนี้มันยังไกลอยู่ตราบใดฆาตกรยังลอยนวลวันนั้นของเราก็ยังมาไม่ถึงเราต้องบอกต่อหน้าวสันต์ ภู่ทองว่าหน้าที่ของเราคือต้องเอาฆาตกรมาลงโทษตามประมวลกฎหมายนะ ไม่ใช่ออกมาชี้หน้าฝ่ายถูกฆ่าว่าเป็นผู้ก่อการร้ายแบบทุกวันนี้คำก็เผาบ้านเผาเมืองคำก็ผู้ก่อการร้าย
ผมรู้จักหัวใจของวสันต์ ภู่ทอง และผมรู้ว่าหัวใจของวสันต์ ภู่ทองมันเป็นหัวใจเดียวกับผมหัวใจเดียวกับพี่น้องที่มาในงานคืนนี้และที่ยังไม่ได้มางานที่อยู่ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นวสันต์ ภู่ทองอาจจะเกิดอย่างต่ำต้อยเกิดจากประชาชนเกิดจากยากจนแต่ได้ตายอย่างยิ่งใหญ่ในหัวใจประชาชน วสันต์ ภู่ทองอาจจะเกิดและดำรงชีวิตโดยไม่มีใครรู้จักโดยไม่มีใครจดจำแต่เขาตายโดยไม่มีใครกล้าลืมชื่อของเขา เพราะเขาคือคนกล้าของประชาชน
เขาแหละเป็นคนที่กล้าจริงๆยอมเสียสละตรงนี้ ทั้งที่ เขาก็ไม่ได้เป็นแกนนำก็เป็นประชาชนธรรมดาเหมือนเรา
เห็นสมองของเขาเห็นตัวเขา ในคืนวันที่ 10นะคะพี่น้องทั้งหมดที่ตายที่ โรงเรียนสตรีวิทย์กับคอกวัวที่พี่ไป2ที่เลยตายวันนั้น27 คน
เรารู้สึกเสียดายคุณวสันต์ ภู่ทอง ซึ่งเป็นนักต่อสู้เพื่อต้องการประชาธิปไตยมานะเป็นของประชาชนเสร็จแล้วไม่ได้มีอะไรเลยเดินไปถือ ธงชาติไปผืนเดียว ปรากฏว่า ถูก M16 ยิงหัว
วันที่เขาถือธงวิ่งอะนะ เราก็เห็นแต่ว่าเราเป็นผู้หญิงเขาก็ดีเขาไม่ให้พวกผู้หญิงเขาบอกผู้หญิงอะให้หลบไป ผู้ชายเขาจะต่อต้านเองเขาบอกผู้หญิงอะให้หลบไปอยู่ที่กำบังก่อน
แทนท่านเจ้าภาพไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ค่ะวันนี้เหมือนกับว่าฟ้าฝนจะเป็นใจนะคะทนายหมูค่ะบรรยากาศดีนะคะวันนี้
ทุกส่วนนะครับในประเทศไทยนี้เราพึงมีนะครับพึงได้
นะมีสง่าระยะ อะไรรถจะออกแล้วรถจะออกแล้วมาหาตกตะวันออกแล้วก็ มีพานวางอยู่โยมก็มีสายสีโยงลงมาอยู่
ก่อนไหนใครทราบว่าสันภู่ทองอายุเท่าไหร่โยม เกิดพ.ศ. 2514
ไม่ต้องเป็นห่วงมันใหญ่เราเป็นเสื้อแดงพวกเสื้อแดงเราให้เกียรติมาเผาท่านขอให้ท่านไปสู่สุคติ
ไม่ต้องห่วงพวกเราครับ อีกสักครู่หนึ่งวิญญาณเขาก็จะไปสู่สวงสวรรค์ซึ่งเขาทำผลงานไว้มาก
วสันต์ภู่ทองพี่เห็นสรีระของน้องทุกอย่างแม้แต่มันสมองพี่สงสารน้องที่สุดแล้วก็วันนี้พยายามมาถ้าไม่มาคงอยู่ไม่ได้อะตั้งใจมาเพื่อที่จะมา หาแกนนำของเราเพื่อนของเราและมาส่ง วิญญาณวีรชนเพื่อให้ไปสู่สวงสวรรค์
ที่ไทยที่แท้จริงนะครับสำหรับวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณ น้ำใจ